มาแล้ว
นี่ครับมาเที่ยวไร่โมริยานะครับผม
โอเคป่ะ หนึ่งสองสาม
อืม
โอเคป่ะ
โอเคได้ครับอืม
เดี๋ยวนายถ่ายวิดีโอให้เราแบบนี้หน่อยป่ะ
โอเค
นี่ ถ่ายเป็นแบบนี้นะป่ะ
อืม
ไม่ได้ เอาแบบนี้ป่ะ
อืม
นี่ เราจะไปมาแบบนี้เลยนะ เอาแบบนี้เลยนะ
โอเค
โอเคป่ะ เนี่ย ถ่ายแบบนี้นะ
อ๋อโอเค
โอเค
อืม
ไปขอเฟซมาก่อนมั้ย โอเคยัง
อ่าใช่
ไปแบกหมวกป่ะ
อ่า นี่ครับมาเที่ยวกับเพื่อนนะครับผม
ครับผม
กลับมาจากประเทศเกาหลีใต้ครับ
นายถ่ายแล้วถ่ายแล้ว แต่ตอนนี้สภาพมันก็เหมือนเกาหลีแล้ว
นะ <laughs> สวัสดีครับผม
ถ่ายแล้ว
น้ำกว้างมากเลยครับผม นี่ครับมีที่พักศาลาด้วยนะครับผมสบายสบายครับ มาดูก็มีอะไรบ้างครับ ไม่มีอะไรครับผม โอ้มีน้ำเย็นด้วยครับผม โอ้ มาครับมารีวิวกันครับผมโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหสุดยอดเลยครับผมมาล้างเท้าสักหน่อยกัน อืม ล้างเท้าสักหน่อยครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับ
ไปล้างเท้าเหรอ
ฮ่าฮ่าเช่นน้ำ
ไม่ใช่มั้ง No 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 อ่ะ
<laughs>